Talk Buster Review ข้างบ้าน จะเป็นอย่างไรถ้าข้างบ้านคุณมีผี คลิปนี้สนับสนุนโดย Catzy Studio ครับ สถาบันสอนร้องเพลง สอนเต้น เล่นดนตรีและการพูดที่ดีที่สุดในจังหวัดนครราชสีมา สำหรับใครที่สนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ข้างบ้านนะครับเป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเรื่องเล่า หก ล้านวิวนะครับจากรายการผีชื่อดังของประเทศไทยอย่าง The Ghost Radio นะครับที่เล่าเอาไว้โดยคุณหนวดในเรื่องข้างบ้าน เกี่ยวกับการเจอผีมาตลอดระยะเวลา สี่ ปีแล้วก็โทรมาเล่าในเรื่องนี้แหละครับ แต่ทีนี้ครับพอถูกมาทำเป็นเวอร์ชั่นของภาพยนตร์เนี่ยได้คุณก้องเกียรติขมสิริครับพี่ขมของเรานี่แหละมากำกับครับก่อนหน้านี้มีเพิ่งกำกับหนังแอคชั่นไปนะฮะเปลี่ยน feel เปลี่ยน mood เพียงแค่เดือนเดียวครับมากำกับหนังผีเออเข้าฉายติดต่อกันนะครับเป็นผู้กำกับที่มีหนังสองเรื่องในปีนี้เข้าฉายต่อกันเลยนะครับนักแสดงก็จะมีคุณอาเล็กธีรเดชนะครับคุณกชเบลแล้วก็ตัวของคุณโบกี้ไลออนนะครับต้องบอกตรงๆว่าหลังจากที่ผมดูข้างบ้านแล้วเนี่ยผมได้ฟังเรื่องเล่ามาก่อนหน้านี้แต่ผมค่อนข้างจะลืมแล้วแหละว่าเรื่องมันจะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างจำได้คร่าวๆนะครับว่าเป็นเกี่ยวกับตัวของคุณหนวดนี่แหละครับที่ไปซื้อบ้านมือสองนะครับแล้วก็มารู้ว่าข้างบ้านเนี่ยมันมีผีอยู่ แต่ปัญหาคือไม่ใช่อีข้างบ้านหรอกตอนแรกอ่ะมันมีผีก่อนหน้านั้นอีกตัวหนึ่งไปดูเอาแล้วกันว่าเป็นเป็นตัวอะไรนะครับซึ่งเค้าโครงเนี่ยถูกสร้างมาจากเรื่องเล่านี้ค่อนข้างจะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าครึ่งเรื่องแรกเนี่ยมีการใช้เค้าโครงของข้างบ้านครับแต่อีกครึ่งครึ่งเรื่องหลังของเรื่องข้างบ้านเนี่ยเป็นการแต่งเติมเพื่อเพิ่มอรรถรสในการดูเพิ่มขึ้นนะครับต้องบอกตรงๆว่าเซอร์ไพรส์ในความน่ากลัวของข้างบ้านนะครับมีความ มีความ สยองขวัญมีความเป็น horror ตอนแรกกะว่าไปดูหนังมันจะเป็นลักษณะของหนัง horror หนังสยองขวัญเลยแต่ว่ามันมีความเป็นหนัง psychological ครับหนังที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาที่ทำให้เราเหมือนบีบคั้นหัวใจเราตลอดเวลาเวลาที่เราดูอะว่ามันจะค่อยๆบีบค่อยๆคั้นค่อยๆเค้นค่อยๆรัดเราให้อยู่ใน ใน เรื่องข้างบ้านนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆครับเราจะยิ่งดำดิ่งไปสู่ปริศนาว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวที่อยู่ข้างบ้านผีที่อยู่ข้างบ้านเนี่ยแล้วก็กรรมที่มันเกิดขึ้นระหว่าง กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ต้องบอกตรงๆนะฮะว่าในเรื่องนี้เนี่ยพอมีการใส่เรื่องของการผูกกรรมเรื่องของกฎแห่งกรรมเข้าไปเนี่ยมันทำให้ตัวหนังมีความน่าสนใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเยอะเลยนะครับทำให้เรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะ จะครบวงจรของมัน ในขณะเดียวกันมันก็จะมีจุดที่ อ่า เอ๊ะอ๋ออยู่บ้างนะฮะ อาจจะไม่ได้คลี่คลายในลักษณะของการเล่าเรื่องได้ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ถ้าถามผมว่าฉากไหนผมรู้สึกชอบที่สุดเหรอ ผมรู้สึกว่ามันคือฉากที่ผีชุดแดงนะฮะ ผีตัวของคุณโบกี้ไลออนที่เป็นผีอะ ผีชุดแดงมันวิ่ง วิ่งจากข้างบ้าน จากบ้านมันเองที่มัน ที่มันเป็นผีเฝ้าบ้านอยู่อะ วิ่งมาบ้านข้างๆที่พระเอกอยู่ อีฉากเนี้ยผมรู้สึกสยอง ผมสยองผมรู้สึกว่าผีที่น่ากลัวสำหรับผมเนี่ยไม่ใช่ผีที่เป็นวิญญาณ ผีที่น่ากลัวสำหรับผมคือผีที่มัน มันสามารถจับตัวเราได้ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้ามันจับตัวเราได้ ผมก็มีความรู้สึกว่าผมก็สามารถที่จะต่อสู้กับมันได้ แต่ถ้ามันมีอิทธิฤทธิ์มากๆมากๆมากๆเนี่ย อาจจะต้องใช้วิชาอะไรสักอย่างหนึ่งในการที่จะต่อสู้กับมันผมเลยรู้สึกว่าไอ้ฉากที่มันวิ่งอ่ะ วิ่งจากบ้านข้างๆมาบ้านตัวพระเอกอ่ะ ฉากนี้คือฉากที่ผมรู้สึกต้องเอาขาขึ้นมาบนเบาะ เออเออใช้คำนี้ได้เลยนะฮะ จำได้ว่าถ้าเป็นหนังไทยที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านผีสิงหมู่บ้านมีผีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะ แต่ว่าในเรื่องนี้เขาไม่ได้เล่าว่าบ้านเนี่ยมีผี เป็นข้างบ้านเขามีผี แล้วไอ้ข้างบ้านเขาเนี่ยก็มีเหตุการณ์ต่างๆหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้มันทำให้ตัวเรื่องเนี่ยมันดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ในด้านบทภาพยนตร์เนี่ยสำหรับผมผมก็รู้สึกว่ามันสนุกนะ มันดูสนุกนะ เพียงแต่ว่ามันมีบางจุดครับที่มันเป็นเหมือนกับ เอ่อ ปมที่อาจจะยังไม่คลี่คลายที่เราจะต้องคิดเองเยอะหน่อย คิดเองเยอะหน่อย แต่เข้าใจได้ แต่เข้าใจได้ในลักษณะของการวางบทแบบนี้มานะครับ ในด้านงาน production อันเนี้ยผมต้องบอกว่า เอ่อ ด้วยความ ความรู้สึกว่ามัน มัน ด้วยความว่าผมอะเคยดูหนังสั้นของ The Ghost Radio มาในยุคแรกๆก่อนหน้านี้ แล้วผมก็ดูหนังสั้นของ The Ghost Radio มา มาตลอดเนี่ย ผมจะได้เห็นเลยว่า อ่า production ที่เขาทำหนังสั้นเนี่ย กับ production ของ ของข้างบ้านเนี่ย ค่อนข้างจะเป็น production ที่มันมีความคล้ายคลึงกัน พอเป็นหนัง หนัง cinematic หนัง หนังใหญ่ แต่ว่าลักษณะองค์ประกอบบางอย่างที่มันยังดูเป็นหนังสั้นของ The Ghost อยู่อะฮะ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า อืม อาจจะรู้สึกขัดใจเล็กๆ ถ้าถามว่ามันไม่ดีใช่ไหม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ มันคือเสน่ห์อย่างหนึ่ง แต่ตัวผมเองอ่ะ มันจะมีจุดบางจุด บางสิ่งบางอย่าง บาง อ็อบเจกต์ อ่ะ ที่มันยังมีความเป็นหนังสั้นอยู่ในนั้น ที่ผมยังรู้สึก รู้สึกขัดใจของตัวผมเองอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องแย่อะไรสำหรับผม ผมรู้สึกว่าข้างบ้านคือหนังที่ดูได้ ได้สนุกได้เพลิดเพลินตลอดระยะเวลาไม่ทำให้ง่วงแน่นอนทำให้คุณรู้สึกลุ้นระทึกตลอดทั้งเรื่องแล้วก็ร่วมกันไขปริศนาว่าเอ้ยทำไมมันถึงเป็นผีที่แบบจองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรมไอ้บ้านหลังนี้ขนาดนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเป็นเพราะอะไรแล้วคนที่เจอเนี่ยต้องพบเจอกับชะตากรรมแบบไหนอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้ที่ผมรู้สึกประทับใจมากๆด้านนักแสดงต้องยอมรับนะฮะว่าแสดงดีมากคุณอเล็กเนี่ยเขาเป็นนักแสดงมืออาชีพอยู่แล้วแต่ว่าคุณกชเบลกับคุณโบกี้ไลออนอ่ะอันนี้คือหนังเรื่องแรกที่เขาเล่นนะต้องยอมรับตรงๆนะฮะว่ากชเบลเล่นดีมากเล่นดีมากเล่นเล่นกลัวคือกลัวกลัวจริงผมว่าเขาคงกลัวจริงแหละฮะอาจจะเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วแล้วมามาเล่นแบบนี้ก็เลยรู้สึกกลัวกลัวขั้นสุดไปใหญ่เลยโบกี้ไลออนอันนี้เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยนะครับ แจ้งเกิด ยังไม่ทันแจ้งเกิดเลยแจ้งตายก่อนนะเล่นเป็นผีในหนังเรื่องแรกต้องยอมรับนะฮะว่า เอ่อ น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจเป็นบทตัวเอกของของการเล่นเรื่องนี้เนี่ยพอเล่นเป็นผีเนี่ยผีมันก็จะมีหลายร่างร่างโบกี้ ร่างที่เราเห็นคือร่างร่างโบกี้มันมีอีกร่างนึงอ่าร่างร่างสวย ร่างไม่สวยแล้วก็มีร่างสายยืดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลายหลายร่างที่โผล่ออกมาก็เลยทำให้เราเห็น character ที่มันแตกต่างกันของของผีชุดแดงที่เราจะได้เห็นกันในหนังเรื่องข้างบ้านนะครับโดยรวมผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่มีความประทับใจผมรู้สึกชอบผมรู้สึกสนุกผมรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกลุ้นระทึกรู้สึก ขวัญผวาสั่นประสาทไปพร้อมๆกันในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่ามันมีบางช่วงบางฉากบางตอนที่มันอาจจะดูยืดออกไปบ้างแต่ไอ้ความยืดเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่ายืดยืดแย่นะมันก็คือยืดแบบพอดียืดเพื่อขยี้ขยี้บางปมขยี้บางอย่างเพื่อที่ให้เนื้อเรื่องออกมามันกลมกล่อมที่สุด โดยส่วนตัวแล้วถามว่าผมชอบ character ตัวไหนหรอ ผมคิดว่า character ที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนี้นะคือน้อง น้องผู้หญิงที่ ที่ ที่เขามองเห็นผีได้อะอุ๊ยตัวละครนี้ไอ้ไอ้น้องน้องที่มันพังๆหน่อยอะผมชอบตัวละครนี้ผมชอบอุปกรณ์ในการในการปราบผีของเขามัน มันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแล้วก็มีคาถงคาถาในการต่อสู้กับผีไม่ได้เป็นแบบหนังผีเมื่อก่อนเราจะเป็นเป็นหนังผีที่แบบโอ๊ยเราไม่มีทางสู้ได้เลยกว่าจะสู้ได้คือแบบท้ายเรื่องแล้วแต่อันนี้คือมีวิธีการสู้ได้อยู่มีวิธีการกักขังหรือว่าอ่าช่วยเหลือกันได้อยู่แต่ว่ามันก็ต้องใช้ความ ความแนบเนียนบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะครับโดยรวมข้างบ้านนับว่าเป็นหนังผีในปีนี้นะถ้านับในปีนี้ติด top tier นะครับติด top tier คือขึ้น หนึ่ง สอง สาม แน่นอนอาจจะ ถ้าถามว่าระหว่าง ระหว่างหนังผีเรื่องนี้กับหนังผีเรื่องก่อนหน้านี้ผมชอบเรื่องไหนเหรอมันมันจะมีสมมติข้างบ้านกับท่าแร่นะคู่คี่กันเลย ท่าแร่นี้จะเป็นความแปลกใหม่ความสดใหม่ข้างบ้านเนี่ยเป็นเรื่องของความความสนุกความประทับใจความ ความ ความเซอร์ไพรส์ที่มันอยู่ในเรื่อง เออ เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกชอบ แล้วก็ถ้าถามว่า หนึ่งในหนังผี สิบ อันดับที่ชอบใจที่สุด ผมก็ยกให้ข้างบ้านติด หนึ่งในสิบ แน่นอน ดูได้วันที่ สี่ ธันวาคมนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ไปดูกันเยอะๆนะฮะ ดูแล้วคิดเห็นอย่างไร บอกกันได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันว่าอะไรที่อยู่ข้างบ้านคุณ แล้วคุณรู้สึกน่ากลัวที่สุดครับ Talk Buster ครับ